ครับผมพี่น้องกะสวัสดีเนาะครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบสาม ตุลาเนาะพี่น้องใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว นะครับผมก็คงจะประมาณสิ้นเดือนพอดีพี่น้องลุงทองก็คงจะได้ลงมือเกี่ยว ตอนนี้ก็ ทางบ้านลุงทองก็บ่ทันได้เปิดราคารับซื้อข้าวสดเนาะครับผม แต่ในจังหวัดสุรินทร์ก็เปิดไปแล้วเนาะครับฟังไอ้ อำเภอ ท่าตูมอำเภอ รัตนบุรีไปทางพุ่นเนาะครับผมอำเภอชุมพลเพิ่นก็ได้เปิดรับซื้อแล้ว นะครับข้าวสดตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบสามบาทนะครับต่อกิโลนะครับตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผม อืมตันละ หมื่นสองพัน ก็มีนะครับห้าร้อยแล้วก็ตันละ หมื่นสามพัน นะครับผมเพิ่นรับซื้ออยู่ตอนนี้นะครับผมเขตอำเภอชุมพลจังหวัด สุรินทร์เฮาเนาะครับผม ลุงทองก็อยู่เขตอำเภอกาบเชิงเนาะครับผมเพิ่นก็ ยังมีฝนตกอยู่พี่น้องเพิ่นก็เลยยังบ่ทันได้เปิดรับซื้อเนาะก็พอดีก็คงจะ ราคาก็ อยู่สี่สิบสามบาทคือเก่ากับไข่แน่เนาะพี่น้องเนาะอืม ก็สิพอได้อยู่เนาะครับผม มื้อนี้ก็ลุงทองกับผ้ามาอัปเดตปลาเขาอีกคือเก่าครับผม ว่าเพื่อนแก่ทำไดสุกทำไดแล้วเนาะครับผมก็ยังยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่เนาะครับเนาะยังเขียวอยู่ นะครับห่วงก็สวยงามดีนะครับลมก็เริ่มพัดแล้วพี่น้อง ลมเริ่มมาแล้วเนาะครับผมแต่ว่า เสียอยู่อย่างเดียวพี่น้องเขาลุงทองก็คือเขาป้นหลายโพดนะครับผม เขาป้นหลายโพด แต่ว่าเรื่องห่วงนี้ ใหญ่แท้แน่นอนครับผมนี่พี่น้องนะครับผม ห่วงสุดยอดนะครับในการฉีด แคลเซียมโบรอนให้หลังจากที่เขาเริ่ม ตั้งท้องขึ้นมาเนาะครับผม ฉีดจนว่า ออกห่วงฉีดจนว่า สิได้เก็บเกี่ยวเนาะครับผมพี่น้องท่านใดที่มีเวลาฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนกะ ใส่ได้เลยเด้อครับเด้อ ท่านสิฉีดช่วงเขา กำลังตาผสมเกสรก็ให้ฉีดตอนเช้าดึกๆเนาะครับผม เนาะครับฉีดตอนเช้าดึกๆให้เพิ่นรับได้รับน้ำหมอกนะครับกับบ่มีปัญหา นะครับหากท่านใด บ่มีเวลากะ ให้เพิ่นสลัดเกสรออกแล้วจงค่อยฉีดพ่นก็ได้พี่น้องเขาลุงทอง ห่วงงามแห้งพี่น้อง นะครับผมมีแต่ห่วง <laughs> มีแต่ห่วงนะครับผมนี่คือผลผลิต ในการเห็ดหน้าที่ต้นทุนต่ำที่สุดในเขตอำเภอกาบเชิง ก็คือนาลุงทองเนาะครับผม <laughs> นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องลุงทองก็มา อัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งกันเนาะครับผม นี่ เขาก็รู้สึกว่าสวยงามอยู่เนาะครับผมปีนี้ ลุงทองก็สิได้ เกี่ยวประมาณสิ้นเดือนเนาะครับเนาะ เขาก็คงจะพอดี ความแก่ความหยังก็ พอดีกันเนาะครับผมอ่ะก็ขอสวัสดีเพียงส่ำนี้ครับผมความสุขมีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ